สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Avengers Secret War กันดีกว่า ณ ตอนนี้เองเนี่ยก็มีข่าวที่เขากำลังพูดกันอย่างหนาหูอยู่เลยนะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดตเรื่องราวใหม่ล่าสุดของทาง Avengers Secret War นั่นเองครับ Avengers Secret War เนี่ยนะครับผมจะเป็น Avengers ภาค หก ถูกไหมเพราะว่ามันจะมีภาค ห้า มาก่อนนั่นก็คือ Avengers Kang Dynasty โดยถ้าเราอิงเรื่องราวใน comic มาแล้วเนี่ยนะครับเหตุการณ์ Secret War เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่ Multiverse แหลกสลายไปแล้วนะครับผมกลายเป็นจักรวาลที่รวมกันของเศษซากจาก Multiverse ต่างๆ แล้วก็เกิดเป็นการต่อสู้ขึ้นมาเป็น Battle World ขึ้นมาครับในตรง Battle World นี้เองเนี่ยก็จะเป็นเศษซากของจักรวาลมารวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นฮีโร่คนเดิมๆเนี่ยนะครับผมโผล่มาในหลากหลายเวอร์ชันเป็น variant เนี่ยเต็มไปหมดเลยถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยนับได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่มากๆ และแฟนๆเนี่ยรอคอยเป็นอย่างมาก และอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุด peak ที่สุดของจักรวาล MCU ก็ว่าได้ คือมันจะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า Avengers Endgame อีกนะครับผม แต่ทีนี้เองเนี่ยไอเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันเหมือนว่าเป็นเหตุการณ์ที่สุดแล้วอะถูกไหมแล้วตอนนี้เองอะ Marvel ก็เริ่มเห็นแล้วว่าแฟนๆเนี่ยก็เริ่มที่จะเบื่อกับหนังฮีโร่บ้างแล้ว หรืออาจจะเซ็งกับการที่ Marvel เนี่ยทำคอนเทนต์ออกมาไม่โดนใจ Marvel ก็ต้องปรับแก้อะไรกันไปนะครับ และหนึ่งในหนทางหนึ่งที่มันเป็นปัญหานะตอนนี้และ Marvel สามารถแก้ไขได้นั่นก็คือ ด้วยความที่ว่าเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเนี่ยมันเอาฮีโร่ตัว top ๆที่เป็นฮีโร่ตัวดังในโลกภาพยนตร์เนี่ยเอามาใช้ไปหมดแล้วนะครับผมแล้วมันก็ได้ตายจากกระทรงเกษียณอะไรกันไปหมดแล้วถูกไหมแบบตัวหลักๆที่เป็นจุดขายเนี่ยมันไปแล้วว่ามันก็จะต้องปั้นตัวใหม่ปั้นอะไรกันมา แต่ที่นี้เองอ่ะการจะปั้นตัวใหม่ก็ใช่ว่าแฟนๆเนี่ยจะถูกใจทั้งหมดนะครับผมหนึ่งใน choice ที่มีความเป็นไปได้เลยก็คือ หลังจากจบ Avengers Secret War นี่เองเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นสงครามระดับ Multiverse อะ Multiverse แตกสลายอะครับผมมันก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่เป็นจักรวาลใหม่เป็นไทม์ไลน์ใหม่อะไรกันมา ซึ่งถ้าถามว่าต้องเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงการ reset จักรวาลยังไงเลยครับตอนนี้เองเนี่ยทางฝรั่งเขาก็ได้พูดกันนะครับมีหลายสำนักข่าวเลย ออกมาคุยว่า Marvel Secret War เนี่ยจะเป็นการ reboot จักรวาล Marvel ใหม่นะ reset จักรวาล Marvel ใหม่ไปเลยนะครับผมซึ่งการ reset จักรวาลตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ Marvel เนี่ยสามารถเล่าเรื่องเอาเรื่องเดิมมาเล่าใหม่ได้ถูกไหมไม่ว่าจะเป็น Iron Man ไม่ว่าจะเป็น Captain America เหล่าฮีโร่ที่เป็นตัวหลักๆของ Marvel เนี่ยเอามาเล่าใหม่ได้ทั้งหมดเลยนะแต่ตรงนี้หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ Marvel จะเอาแบบนั้นจริงๆหรอเพราะว่าถ้า Marvel ทำแบบนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็เท่ากับว่าอ่ะเริ่มใหม่หมดศูนย์ใหม่หมดเลยถูกไหมเหมือนกลับไปเฟสหนึ่งใหม่หมด แต่มันก็จะทำให้ไอ้เรื่องราวที่ปั้นออกมาเนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องที่ไปต่อได้ ไม่ว่าจะเป็น Moon Knight Loki Thor ภาค ห้า เองก็ตามเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยที่แฟนๆเนี่ยรอดูอยู่ มันยังมีเรื่องที่ไปต่อได้ อันแน่นอนแหละอันที่ไปไม่รอดมันก็มีเหมือนกัน อันที่ไปรอดก็มี แล้วจะทำยังไงล่ะก็เท่ากับว่าถ้าจะเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเนี่ยไอสิ่งที่ปั้นมา โยนทิ้งหมดเลยอย่างนั้นหรอ ยังมีชางชียังมีฮีโร่อีกมากมายที่ผู้คนชอบ ตรงนี้เองเนี่ยก็คิดว่า Marvel เนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างแน่ชัดนะครับผมว่าการ reboot นั้นจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าการ reboot เองมันทำได้หลากหลายรูปแบบมากๆ และในระหว่างที่ MCU รุ่งเรืองยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็ได้มีดีลซื้อ Fox มาถูกไหมดิสนีย์ได้ซื้อ Fox มา และนั่นรวมไปถึงลิขสิทธิ์ของเหล่า X-Men ด้วย ตลอด MCU ที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นเหล่า X-Men ไม่ได้เห็นเหล่า Mutant เลย ตอนนี้เองเหมือน Marvel พยายามจะเกริ่นเรื่อง Mutant ออกมาแล้ว แต่ถ้าเราจะเริ่มใหม่เลยก็ได้เหมือนกันถูกป่ะก็จะเริ่มเป็นจักรวาลฮีโร่ใหม่ที่มีทั้งฮีโร่มีทั้งอเวนเจอร์แล้วก็มีทั้งทีม X-Men อยู่ร่วมจักรวาลกันไป ตรงนี้ก็อาจจะเป็น choice ที่ดีเหมือนกัน แต่จากข้อมูลที่หลาย ๆ ฝ่ายเนี่ยเขาคาดการเอาไว้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นในรูปแบบของการ soft reboot ซะมากกว่าก็คือไม่ได้ reboot เริ่มใหม่จากศูนย์เลยนะ แต่อาจจะ reboot บางส่วนไป เช่น เริ่มไทม์ไลน์ใหม่เนี่ยอาจจะมีบางตัวละครที่ยังเหมือนเดิมอยู่ไอ้เรื่องที่มันดูจะไปต่อได้ก็ไปต่อไอ้เรื่องที่มันไปต่อไม่ได้เนี่ยเอางั้นเราโมเมไปเลยเฮ้ยก็มันเริ่มจักรวาลใหม่นี้เริ่มใหม่ไปเลยนะครับผมตรงนี้เองก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งลักษณะนี้เองเนี่ยจะคล้ายคลึงกับหนัง The Flash ที่เป็นการ reboot จักรวาล ดี ซี แต่ตอนแรกเราคิดว่ามันจะ reboot ใหม่ทั้งหมดเลยถูกไหมแต่สุดท้ายเองเนี่ยพอ The Flash กลับมายังจักรวาลน่ะมันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปอย่างเช่นตัวของแบทแมนที่แสดงโดยเบน อัฟเฟล็กก็เปลี่ยนเป็นตัวของจอร์จคลูนี่ก็คือเริ่มใหม่บางส่วน แต่หลาย ๆ อย่างก็ยังเหมือนเดิม เช่นตัวของ The Flash เองเนี่ยก็ยังเป็นตัวของเอสลามิลเลอร์อยู่ หรือว่าตัวของอควาแมนเองเนี่ยก็ยังเป็นตัวของเจสันมาโมอาอยู่ คิดว่าน่าจะเล่นออกมาในลักษณะนี้ซะมากกว่านะครับ เพราะถ้าเล่นออกมาในลักษณะนี้เนี่ยตัวละครที่เป็นแบบขวัญใจแฟนๆนะก็ยังไปต่อได้ และตัวละครไหนที่มันไม่ work เฮ้ยไม่ค่อยดีเลยงั้นเอาใหม่เลยเริ่มใหม่ไปเลยนะครับหรือตัวละครไหนที่เล่าจนแบบไม่รู้จะเล่ายังไงแล้วอะถูกไหมเล่าจนบทมันจบไปแล้วอะก็เอากลับมาใหม่ได้นะครับเพราะขนาด Spider-Man เองเนี่ยยังรวม Spider-Man จาก สาม เรื่องมาได้เลยถูกป่ะเป็น Spider-Man สามเวอร์ชันนะทอมฮอลแลนด์แอนดรูว์การ์ฟิลด์แล้วก็โทบี้แม็กไกวร์ตอนนี้เหมือนแฟนๆนะเริ่มที่จะชินกับความเป็น multiverse แล้วละเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะเริ่มใหม่อะไรมันไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนละสมัยก่อนถ้าจะเริ่มใหม่หมดทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยแล้วอันนี้เริ่มใหม่ด้วยไหมอันนั้นเริ่มใหม่ด้วยไหมเดี๋ยวนี้แฟนๆเข้าใจคอนเซปต์นี้แล้วก็โอเค ถ้าทำเป็น soft reboot มาเนี่ยแฟนๆก็เข้าใจว่ามันเปลี่ยนแค่บางส่วนนะแต่หลายๆส่วนก็ยังเหมือนเดิมอยู่ตรงนี้เองก็จะทำให้ Marvel เนี่ย มีพื้นที่ในการเล่าเรื่องต่างๆได้ง่ายขึ้น มีพื้นที่ในการเริ่มต้นใหม่ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าจะเล่ามาจนจบเฟสหกอะโอ้โห เฟสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนังรวมกันกี่สิบเรื่องถูกไหมเนื้อเรื่องมันก็มีความทับซ้อนมีความงงงวยกัน เริ่มใหม่เลยน่าจะดีกว่าเหมือนกันนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าทำออกมาเป็น soft reboot เนี่ยน่าจะออกมาดี แล้วก็แอบสนับสนุนให้เกิดการ reboot ในระดับหนึ่งด้วยเหมือนกัน เพราะว่าจะได้ลบข้อผิดพลาดไป Marvel เนี่ยถามว่ามัน perfect ทุกอย่างไหมที่ทำมา มันก็มีหนังเรื่องที่อาจจะไม่ได้สนุกมาก มีหนังเรื่องที่อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนนะตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะมีการปรับแผนหรือว่ามีการแก้ไขอะไรกันไปได้นะครับผมคิดว่า Marvel เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้วล่ะ เพราะหากมาดูกันในสเกลของอีเวนต์น่ะเนาะเราจะทำอีเวนต์ที่มันใหญ่กว่า Secret War สงครามระดับ Multiverse ผมคิดว่าทำยากมากๆแล้ว คือ Endgame เนี่ยก็ยิ่งใหญ่สุดๆแล้วนะ แต่จะทำให้แบบยิ่งใหญ่ไปกว่านี้มันก็ต้องเป็นสงคราม Multiverse เป็น Secret War แล้วถูกไหม แต่หลังจากนั้นจะเอายังไงต่อ มันจะหาอีเวนท์ที่ใหญ่ระดับนั้นมาอีกยังไงอะครับ แบบความคาดหวังของคนดูมันพุ่งไปแบบจุดสูงสุดแล้วอะมันสูงกว่านี้ไม่ไหวแล้วอะมันก็ต้องแบบอ่ะค่อยๆ downscale ลงมา แล้วก็เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ และตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับคนดูหน้าใหม่ด้วย เพราะว่าถ้าเรามา หก phase แล้วอะโอ้โห หนังสมมุติสัก ห้าสิบหกสิบ เรื่อง รวมคอนเทนต์กันแล้วเนี่ยสักแบบ สามร้อย ชั่วโมงอย่างเงี้ย จะให้คนมาเริ่มดูอะมันเริ่มดูกันไม่ไหวหรอกนะครับผมมันเยอะมากก็อ่ะงั้นเริ่มใหม่ไปเลย จะได้แบบเหมือน comic book อะคือ comic book เองเนี่ยถามว่าอย่างเรื่องราว Captain America มีมานานไหมมีมานานมากๆแล้วถูกปะเราจะถามว่าไปตามอ่านตั้งแต่เล่มหนึ่งไหมเราก็คงไม่ได้ตามอ่านถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันเยอะมากๆจริงๆ รวมๆกันเนี่ยคงเป็นพันเล่มอ่ะเราก็จะมีการ reboot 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 ใหม่เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจักรวาลใหม่เนี่ยก็อ่ะนับใหม่นับใหม่นับใหม่อะไรกันมา วิธีนี้ก็ใช้ในโลก comic มานานแล้วนะครับคิดว่าในโลกภาพยนตร์เนี่ยก็น่าจะเอามาใช้ด้วยในสำหรับเรื่องราวที่เป็นสเกลใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปในหนังฮีโร่เองเนี่ยมันก็ทำแบบนี้นั่นแหละก็อ่ะแบทแมนเวอร์ชันนี้มาสักพักหนึ่งเป็นแบทแมนเวอร์ชันใหม่สักพักหนึ่งเป็นแบทแมนเวอร์ชันใหม่แล้วก็เห็นแบทแมนมาหลากหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลคีตันไม่ว่าจะเป็นตัวของคริสเตียนเบลไม่ว่าจะเป็นตัวของเบนแอฟเฟล็กหรือว่าจะเป็นโรเบิร์ตแพตตินสันมันก็คือการเอาเรื่องราวเดิมๆเนี่ยเอามาเล่าใหม่เล่าใหม่นั่นแหละก็ทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น ก็มีแบทแมนที่ยอดเยี่ยมเนี่ยออกมาหลากหลายเวอร์ชันเลยนะครับอันนี้ก็คิดว่าในหนังมาเวลเองอ่ะมันก็แค่อาจจะเป็นการ reboot ที่สเกลใหญ่กว่า แล้วก็ค่อยๆทำกันไป ก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าจะเป็นยังไง แต่ผมค่อนข้างเชียร์ให้มีการ reboot มากๆเลยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้ที่กำลังเป็นข่าวเล่ากันอยู่ว่าหลังจากจบ Secret War เนี่ยเขาจะทำการ reboot จักรวาลมาเวลแต่สเกลการ reboot ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนจะเป็นแบบ full scale reboot เลยไหมอ่ะเริ่มใหม่ศูนย์หมดเลย หรือว่าจะเป็นแค่ soft reboot อันเนี้ยเดี๋ยวคงต้องรอติดตามกันอีกที ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ